ครับ3ต้นนะครับ น่าจะเป็นทีมเดียวที่ออกแบบ3ต้นครับส่วนใหญ่จะเป็นไม่2ก็4หรือ6นะครับวางเป็นคู่นะครับแต่ตอนนี้ไปแล้วไปแล้วแป๊บเดียวเนี่ยไปแล้วครับไปเอาคะแนนแล้วปั๊บอ่ะหนึ่งลูก ก็มาลุ้นที่ว่า เขาจะได้ มู่หวังหรือเปล่านะครับเราก็อยากจะเห็นทีมจากประเทศไทยครับทำมู่หวังได้บ้างนะครับ รู้สึกในรอบมือเบอร์3ทำได้แล้วมั้ง เคยดูอยู่แป๊บหนึ่ง นะครับ กองเชียร์มาเยอะครับ ไอแรป นิ่มๆ ส่วนทีมลูกเจ้าพ่อมเหสักก็ยังทำคะแนนอยู่ครับ เอาหุ่นยนต์ออโต้ไม่เอาติดสตาร์ท รับการได้คะแนนนะครับมันจะต้องสำเร็จไปแล้วนะครับต้องไม่ออกนอกสนามนะครับต้องลูกบอลเนี่ยต้องอยู่ในพื้นที่สีเขียวนะครับ ตอนนี้ไอรับก็ไปแล้วครับ4ไซโล นะครับ4ไซโล5แล้วไซโลที่5แล้วเหมือนกับเมื่อกี้เป๊ะนะครับ คะแนนเนี่ยเขาจะได้ประมาณ500 510นะครับประมาณนี้ นะครับ เราก็อยากจะเห็น600ดูที่600คือการทำมู่หวัง นะครับก็เซ็นเซอร์ กล้องของไอรับก็ จัดมาเต็ม ครับเราก็มาลุ้นครับเป็นกรรมการลุ้นว่าจะได้ดูมู่หวังไหม ว่า ลุ้นทุกทีมนะครับ ตอนนี้ลูกพ่อมเหสักก็160อ้าวดูไหมมา เอา ไปวางแล้วไปวางแล้ว มู่หวังไหมอ่ะ มู่หวังไหมนะอีก2ลูกนี่มู่หวังเลยนะอีก30 วิดูที่เอามาจับปุ๊บไป เอาละเดี๋ยววันนี้เราจะได้ดูกันแล้วครับ มีโอกาสไหมมีโอกาสไหมเอาอีกลูกเดียวอีกลูกเดียวมาเชียร์กัน นะครับหาเจอแล้วหาเจอแล้วแหละหาแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วจะทันหรือเปล่าปุ๊บเอา อีก10 วิเอาเร็วเร็ว เอาเร็ว ดูให้หมดมู่หวังไหมมู่หวังไหม มู่หวังทีมแรกครับผม นะครับขอแสดงความยินดีกับไอรักเลสโกนะครับเป็นทีมแรกนะครับของประเทศนะครับที่สามารถทำมู่หวังได้นะครับ